ครับและสำหรับรางวัลที่สาวๆ รอคอยนะครับ นั่นก็คือ Female Heartthrob ได้แก่ เจมส์ มาร์
อุ้ยทำไมเราสองคนดูฟินมากเลยอ่ะ
การกรี๊ดใส่ไมค์นะคะ
พี่แซมค่ะมอบรางวัลนิดนึงค่ะ พี่แซมขยับไปข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
พี่แซมและน้องเจมส์ขยับมาข้างหน้านะคะ
เดี๋ยวนะสงสัยจะไม่ได้ยินหนูขออนุญาตนะยืนข้างหน้าเดี๋ยวสื่อมวลชนจะถ่ายภาพไม่ชัดนะคะ
เพื่อให้สื่อมวลชนถ่ายภาพได้อย่างใกล้ชิดที่สุดค่ะ
ถูกค่ะ โอ้ยกรีดอ่ะ
เราก็กรี๊ดมากเราอยากค้างฟรีซภาพนี้ไว้เลย
คุณเจมส์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่แซมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณ OK Magazine นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตครับ รางวัลนี้ผมก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดต่อไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบผลงานของผมขอบคุณครับ
คุณเจมส์มาของเราค่ะเอ็นดู
ขอบคุณค่ะ แหมนี่ ถ้ามีเหงื่อสักนิดเดี๋ยวจะรีบไปเช็ดให้เลยนะ
ไม่มีงานเราเลยต้องทำเป็นนิ่ง
แต่ดันไม่มีไงเออ
ๆนะคะ